Twenty-one days, so I just want to make sure.
จะมีแฟน ไหม เขาจะเป็นคนดีไหม รูปพรรณสันฐานเขาจะเป็นอย่างไร หรือ
Okay, but I want to make sure that that happens because I don't want you to lose your unit.
คนที่เข้ามาเนี่ยใช่ เนื้อคู่หรือเปล่า ก็ต้องบอกว่า
It's we did lose your unit.
คำถามพวกนี้นะคะ จะหมดไปสำหรับคน
So
ที่สนใจ
you want to close, I want to close, right?
ในส่วนของโหราศาสตร์ตะวันตก
We want to get this done,
ในเรื่อง ความรักนะคะ
but I just want to make sure that, um,
มีข่าวดีมาบอกค่ะ
you know,
แจงกำลัง จะเปิดคอร์สโหราศาสตร์
that, you know, we're trying to get, you know, we're getting through the wire transfers.
ตะวัน ตกคู่รักนะคะ ให้กับท่านผู้ฟังนะคะ
It's all secure.
เผื่อว่าผู้ใดที่มีความสนใจนะคะ
You know, everything is documented.
เนื้อหานะคะที่จะสอนเนี่
It should happen, but I just want to make sure that,
ย ก็จะ เป็นในส่วนของการอ่านดวงความรัก
like,
จาก Natal Chart ก่อนเลยแล้วก็การ
somehow we're not going to lose contract here. I want to make sure that attorney
อ่านดวงความรักจาก Synastry Chart
calls you or you call him, and I get this extra twenty-one days.
จาก Composite Chart การดู Soulmate การดูการแต่งงานนะคะ
Okay. I don't want to take, I just, I'm exhausted doing it.
ก็เผื่อถ้าใคร สนใจนะคะ ทัก แจงมาได้นะคะ ขอบคุณ ค่ะ
Yeah, I'm exhausted. Thanks.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและก็การทำงาน ผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ตอนนี้นะก็จะเป็นคลิปของชาวมังกรในช่วงเดือนธันวาคมในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเคยเข้ามานะคะ ช่องนี้เป็นการดูแบบตะวันตกนะ Western Astrology ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้หมดเลยนะคะ ทีนี้อ่ะเริ่มกันนะคะ จริงๆตั้งแต่ช่วงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะ จะมี Lunar Eclipse เกิดขึ้น ซึ่งเขาจะอยู่ในเรือนที่ หก ก็เป็นการจบอะไรบางอย่าง การสื่อสารนะคะ พูดคุยนะ กับการที่คุณ เอ่อ เขาเรียกว่าพูดออกไปกับพวกคนในกลุ่มพนักงาน ลูกน้องบริวาร หรือว่าเพื่อนร่วมงานนะคะ ตรงนี้ถ้าใครที่ได้เจอความรักจากสิ่งนี้มันเป็นลักษณะของการที่คุณเองมีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงแนวทางการใช้คำพูดติดต่อสื่อสารกับเขาใหม่ๆได้เหมือนกันนะคะว่าด้วยชาวมังกรเนี่ยนะคะ หลังจากนี้ไปนะนะ ยูเรนัสเนี่ยก็ยังอยู่ในเรือนที่ห้า เรือนความรัก คนมามาไปไป เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย ปุบปับเจอแล้วชอบ
Yeah, this is uh,
ปุบปับแล้วก็หายออกไปแบบนี้ก็มีนะคะ
James
ณ ปัจจุบันเนี่ยมองว่าความสัมพันธ์เนี่ย
Um,
หลายๆ คนที่เข้ามาเนี่ยจะมาจีบเราเนี่ยน่าจะมาจากเพื่อนของเพื่อนเพื่อนของเพื่อนบอกต่อกันมา
the I got the uh,
หรือว่าเป็นคนที่
the attorney
เพื่อนที่ทำงานแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่ากลุ่มคน connection ที่รู้จักกันเนี่ยเขาแนะนำความรักมาให้ได้นะคะ
A lot of settlement agreement. So
แล้วพอหลังจาก
if
นั้นไปเนี่ย
I want to get two zero seven
ช่วงวันที่
in regards to
ยี่สิบเอ็ดธันวาคมเนี่ยค่ะ
Brown
มันจะมีดาวที่เป็น The Great Conjunction คือเสาร์พลูโต ขอโทษเสาร์พฤหัสทำมุมกุมกันพอดีเป๊ะนะคะ เข้าใจว่าตัวคุณเองอ่ะ ถ้าได้เจอใครนะ ผูกพันจริงจังมั่นหมาย หรือว่าแบบคุยแล้วแบบเฮ้ยมันรู้สึกเห็นแล้วชอบถูกใจมากๆเนี่ย ก็น่าจะเป็นช่วงเวลานั้นได้ แล้วหลังจากนั้น สิบห้า ธันวาคม แจงขอโทษทีแจงพูดข้ามไปใช่ป่ะ เอ่อ สิบห้า ธันวาคมอ่ะก็มีโอกาสที่จะได้เจอความรัก แต่ทีเนี้ยศุกร์มันย้ายไปอยู่ในสิบสอง บางคนอ่ะเป็นภาวะแอบชอบแอบปลื้ม หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้บอกใครอ่ะ หรือว่าบางทีบางคนมีกิ๊ก หรือบางคนมีคนเข้ามาแล้วแอบชอบเรา แต่เขาอาจจะไม่โสด หรือว่าเราอาจจะไม่โสดแบบเนี้ยก็ได้ ก็ต้องระวังนิดนึง คือถ้าถามว่าจริงๆแล้วปีนี้ของมังกรเนี่ยเป็นปีที่คุณสมควรจะมีแฟนมากๆ ถ้าไม่มีเนี่ย ถ้าไม่มีก็ไม่มี แต่ประเด็นคือจะบอกว่าจะเห็นได้ว่านะดาวยูเรนัสยังอยู่ในเรือนที่ห้า ความสัมพันธ์มันจะปุบปับ ถ้าคุณคุยกับใครนะคะ แล้วแบบปุบปับเจอแล้วแบบชอบ แล้วก็ถูกใจแบบตกลงเป็นแฟนกันเลยเนี่ย
Uh, verify is
แบบเนี้ยโอเค ยกเว้นถ้าสมมติว่าเจอแล้วแบบไปไปมามาไปไปมามา
Good one, uh, shelter,
เนี่ย มันนานแล้วอะ
um,
ถ้ากลางปีอะคนที่หายไปกลับมาแบบเนี้ยมี แต่ว่าตอนนี้มันเลยช่วงเวลามาแล้วนะคะ แต่มองว่าตัวคุณเองน่าจะเป็นจังหวะที่
nine point
ลองศึกษาดูใจลองคุยดีกว่า ต้องบอกว่าคนที่มีดาวศุกร์อยู่ในมังกรหรือแม้แต่
Anyway, I paid all fines all the
มังกรเองก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ ความสัมพันธ์คุณเนี่ยจะ เป็นลักษณะของ
I paid uh, fifteen grand worth of total
การต้องการใครที่มีความมั่นคง
um, and I paid fifteen
หางานหาเงินบ้างงานบ้างเงิน บางทีค
uh, for car.
วามรักคุณคุณอาจจะแบบชอบคนบ้าอำนาจก็ได้นะ
Any of those citations,
เออ แต่ทีเนี้ย
I show.
เหมือนกับตัวคุณน่ะต้องยอมยอมเกิดมาเพื่อเรียนรู้การผ่อนผัน ความรักคุณบางทีคุณจะค่อนข้างซีเรียสกับกับนิยามความรักของคุณมากเกินไปอ่ะ ถ้าแจงจะบอกชาวชาวมังกรสักอย่างหนึ่งอ่ะแจงจะบอกว่าเฮ้ยอย่าจริงจังมาก คุยคุยไปอย่าจริงจังมาก อย่าแบบอย่าผูกมัดกับคนนี้ เอาชีวิตเราทั้งหมดเลยเนี่ยไปผูกกับคนนี้บางทีเวลาที่คุณได้เจอกับใครอะค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ความรักก็ดีนะ เพียงแต่ว่าเอ่อเหมือนคุณนะคะ ต้องการที่จะให้ใช่ที่สุด ต้องแบบคุยนาน ตกลงกว่าจะแบบเหมือนกับบางทีต้องใช้เวลาเป็นปีๆถึงจะแบบยอมรับคนนี้เป็นแฟน หรือว่าความคิดการตัดสินใจอะค่อนข้างจะช้า มันก็ไม่ได้ผิดอะไร เพียงแต่ว่าบางทีอะเราเกิดมาเพื่อที่จะเรียนรู้การปล่อยวางให้ได้ บางทีไม่ต้องแบบที่สุดไม่ต้องมามี evidence base ไม่ต้องแบบให้
Yeah, yeah, yeah.
พี่น้องพ่อแม่มา approve ก่อน
Yeah, so
หรือแบบ
yeah, so the that I paid
คือจริงๆ อ่ะปล่อยปล่อยเฉยๆหัดอ่อยบ้าง
um, sheriff
ถ้าจะบอกบอกมังกรเนี่ยจะบอกว่าหัดอ่อยบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
eighty dollars
อย่ายึดติด อย่าแบบ อย่ายึดมั่นถือมั่นมากอะไรเงี้ย เราเฉยๆแล้วปล่อยๆไปบ้างเนี่ย โอกาสความสัมพันธ์ มันจะกลายเป็นมังกรที่เซ็กซี่ที่ขี้เล่นนึกออกไหมเออ ถ้าเป็นแบบยิ่งเฉพาะคนที่เป็นดาวศุกร์อยู่นะ แบบคุณต้องการความมั่นคงที่มัน
eighty dollars.
แน่นมาก
Okay.
นะคะ
Gross rate.
ต้องการคนที่แบบจริงจังกับชีวิตมาก แต่บางที
Well, six twenty-two.
เราอาจจะต้องเกิดมาเพื่อเรียนรู้การปล่อยวางให้ได้ก็ได้นะ
This is And
มังกรก็มานะ
stuff.
Devil ก็มังกรได้อยู่
I got
เป็นไพ่หกดาบ เป็นไพ่การจากไป การออกไปจากความสัมพันธ์ หรือเป็นลักษณะของการออกไปจากภาวะที่ค่อนข้างดราม่าในชีวิตนะคะ เริ่มต้นใหม่ค่อนข้างจะชัด อาจได้เจอคนที่เป็นกุมก็ได้นะคะ หลายๆครั้งเนี่ยเวลาที่เป็นดาวศุกร์อยู่ในมังกรนะคะ แล้วคุณจะต้องจริงจังซีเรียสใช่ไหม คุณจะไปเจอคนที่เป็นดาวศุกร์อยู่ในกุมหรือแบบเมษหรือว่าเป็นเมถุนที่แบบ
You can call me back.
ไม่ค่อย settle อ่ะเหมือนกับเขาต้องการให้มาสอนคุณว่า
I mean, you know,
เฮ้ย lifetime เนี่ย ชาตินี้เนี่ยที่เกิดมาเนี่ย ขอให้ปล่อยวางนิดนึง อย่าจริงจัง อย่าซีเรียสมากนะคะ ก็ได้เหมือนกัน ลองสังเกตตัวเองว่าเจอบ้างหรือเปล่าเนาะแต่จริงๆคู่จะดีของคุณน่ะ ถ้าเป็นคู่ตรงข้าม
Number I
ถ้าแบบเราสามารถที่จะเรียนรู้ความแตกต่างของกันและกันได้ แล้วก็หาจุดเหมือนกันได้เนี่ย ก็คือจะเป็นกรกฎเนี่ยจะค่อนข้างดึงดูดเข้าใจกันได้มากเนาะ ตรงนี้นะคะมองว่า
Hey, we finally made it through the close.
ที่ เห็นเนี่ยมีความเป็นธาตุดิน มีความมั่นคงทางอารมณ์ค่อนข้างจะเยอะ
Torture process. It's like getting the rack.
คุณหยุดดู คุณค่อนข้าง
I can't believe they put me on the rack.
จะเฝ้ามองสิ่งที่
It's like I can't believe it how difficult it was.
คุณ เอ่อ จีบกันไปอ่ะ เหมือนกับเจอใครชอบใครแล้วคุณก็หยุดดูสิ่งนั้นน่ะเหมือนกับพิจารณาอยู่
Yeah, the process I was ti I was like tired for three days too.
อ่ะนะคะ
<laughs> You know.
เป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างจะเนิ่นนาน แล้ว
Well, because they told me at noon
บางทีอ่ะต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะกันด้วยนะ
on Tuesday. They didn't tell me.
บางทีมีเหตุแบบทะเลาะแบบ
I called them and they said the closing was Wednesday, and I'm like, you gotta be fucking kidding me.
ขัดแย้งหรือว่าพูดตรง เกินไป ได้ก็ต้องระวังนิดนึงเนื่องจากชาวมังกรเนี่ย
How is that Well, I had to do wire transfers. It took me seven hours to get those wires out.
พื้นพื้น พื้นเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่แบบ aggressive ด่าใคร แต่ว่าเป็นความที่บางทีอ่ะเราจะมีความเป็นผู้นำสูงมากเกินไปที่บอกว่าเป็นความบ้าอำนาจของคุณนะคะ บางทีลดลงได้
Yeah, well, the, they, the two of them went out.
ก็ดีเหมือนกันนะ คะ
You know, it's a really funny story because one of the, the you know, there were three different wires, two brokerage accounts and one from my main,
ตรงเนี้ยเหมือนกับ คุณจะไม่ยอมจบ อ่ะบางที เวลาที่มี เหตุทะเลาะกับใคร เราจะเป็น คนที่ต้อง ต้องเป็น คนที่ถูก
um, you know, check uh, bank account in Connecticut.
ที่สุดต้องดี ที่สุดแบบเนี้ยบางทีไม่ต้องเป็นแบบนั้นบ้าง
And the woman, the woman that did the wires out of Connecticut, I've been around for like ten years ago in the same branch.
ก็ได้ ผิดบ้างก็ได้พลาดบ้าง ก็ได้ เราเกิด มาเพื่อจะเรียนรู้ สิ่งนี้ แล้วที่ผ่านมาคุณก็ค่อนข้างจะคิดถึงสิ่งนี้
So she stayed after four.
ค่อนข้างจะนาน แล้วอ่ะ เหมือนกับ
She stayed after four o'clock to get that one out.
อยู่กับที่ อยู่กับเรื่องนี้
<laughs> Like,
มาไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
but the other one at seven thirty at night, I was still dealing with the brokers still waiting.
อะนะ ว่าแบบ จะเอายังไง จะไปทิศทาง ไหนทำนองนี้นะ คะ เหมือนกับยังคิดอยู่กับ
The next morning, I called them.
สิ่งนี้อยู่นะ สิ่งเดิมๆอยู่นะ
Didn't show up till five o'clock on like Wednesday.
คะ ไพ่คนเก่าๆวนไปวน มาก็มี
Yeah, it was so brutal.
อยู่นะคะยังกลับมาอยู่ได้นะ ถ้าใครถามถึงคนเก่าๆนะ
Yeah, you know, just yeah, but the steps along the way, uh, Interactive Brokers
เป็นไพ่ strength คือให้ เราอดทน ให้เราใช้ความอ่อนโยนเข้า
they had like four or five
ช่วยให้เราใช้ความดีเข้าช่วย อ่ะมันก็จะผ่านไปได้นะ
checks and balances along the way, and you had to keep calling back in person to come over wires
คะ Queen of Wands เกิดขึ้นเนี่ย จ ริงๆจะบอกว่าสิ่งที่มันจะต้องเป็นแบบต่อจากเนี้ย
So literally, it was just ridiculous.
คุณ อยากจะให้ที่บอกไปว่าอ่อยหน่อยอ่ะ บริหารเสน่ห์ หน่อยน่าจะดีกว่าคุณมากขึ้นไพ่จบด้วย
So, and now I'm getting, you know, now I'm getting like it's weird because
ไพ่ The Fool คือการเริ่มต้นใหม่ๆทำสิ่งใหม่ๆ
I got the bill
ลอง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ
from my sister,
ลองคบหาคนใหม่ๆ
you know, I paid that probably
หรือที่บอกว่า
whatever.
ไพ่คนราศีกุมจะค่อนข้างชัดในไพ่จบนะคะ
And now they're sending me some inappropriate invoice.
ทีนี้ถ้ามองในเรื่องความรักเนี่ยค่ะ
Yeah, yeah, totally. But anyway, so I now,
มอง ว่าจากการที่คุณบางคนเนี่ยเคยแบบ อกหักเสียใจหรือว่าเจอ
yeah, well, that water leak, you know,
คนที่มันแบบความรักซ้ำซ้อนมาเยอะ แยะมากมายเนี่ยค่ะ
yeah, I don't maybe
จากนี้ไปนะคะเหมือนเป็น
strange.
ลักษณะของการปล่อยวางให้ได้มาก
Um, but anyway, so
ขึ้น
and then
ต้องบอกว่าสำหรับชาวมังกรเนี่ยผ่านมาแล้วเกือบ สามปีเนาะเจ็บมาเยอะช้ำมาเยอะเสียใจเยอะตอนนี้ดาวพฤหัสเขาย้ายย้ายไปอยู่กำลังจะย้ายนะย้ายไปอยู่ในเรือนที่สองของคุณซึ่งเป็นเรือนเกี่ยวข้องกับการให้คุณค่าตัวคุณเองพอเวลาที่คุณรักตัวเองให้คุณค่าตัวเองมากขึ้นปล่อยวางมากขึ้นมีความ
I have no idea.
เป็นกุม
Oh wait, so so Joey paid this or
มีความแบบ ให้อิสระเสรีฟรีดอมแล้วก็กลับมารักตัวเองมากขึ้นชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะเวลาคุณรักตัวเองมากใครก็จะหันมารักคุณได้มากเช่นกันค่ะไม่ต้องกังวลใจนะ
Got it.
โอเค
Okay, perfect.
ทีนี้
Okay, so it is covered because like I, it's just a weird notice to get like when you
ถ้า มองนะ จาก หกดาบ เป็น The Fool คือการเริ่มต้นใหม่หันหลังให้กับสิ่งที่เป็นความสัมพันธ์สองสาม
thought I can't remember all the details anymore, right? So it's like,
คน หรือความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนหรือว่า
but is there a way to access this account from here now whenever?
ความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าผูกเป็นพนา
Like, does it send me a bill instead of a notice of cancellation?
การ ติดกันไม่ยอมปล่อยจากกันไปเนี่ยมี
<laughs> You know what I mean? Like, like do I have to worry about this in a year?
ที่ผ่าน มาอาจจะอดทนนะคะเยอะแยะนะคะแต่ ไพ่อยากแนะนำให้คุณเริ่มต้นใหม่เห็นไหมตรงนี้มีคนถือไม้เท้า
Um, I think I got a packet somewhere on the way around, but
นะคะอยู่ นะ แล้วกลับมาอ่ากลายเป็นตาลุงคน นี้นะ
I thought you guys took care of that, right?
เดิน ออกไปจากความสัมพันธ์เก่าๆคุณเลือกที่จะเป็นได้แจงก็ยังเชื่อในเรื่อง free will นะถึงแม้ว่าจะทำช่องดูดวงโหราศาสตร์ก็แล้วแต่แต่ว่า ก็ยังเชื่อเรื่องคุณกำหนดชีวิตคุณเองได้นี่แหละนะคะ healthy lifestyle ค่ะลองเลือกดูคนที่เข้ามาหาคุณน่ะต้องทำให้คุณไม่คิดมากอ่ะ ต้องไม่ทำให้คุณแบบเครียดอ่ะถ้าคนที่ทำให้คุณเครียดแม้แต่น้อยเนี่ยบางทีคุณก็รู้อยู่แล้วมันไม่ใช่เพียงแต่เราเขาใช้คำว่า lust or love อะความรักหรือความหลงกันแน่นะคะ เพิ่งฟังคำนี้มาเหมือนกับถ้าความรักอะเหมือนอะไรถ้ามันความตื่นเต้นมันหายไปแต่คุณเนี่ยยังรักอยู่ยังรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ตื่นเต้น
Yeah. So what do so
ฉันก็อยู่กับคนนี้ได้อันเนี้ยมันเป็นความรักละแ
what do I need to do to have like also what is my account here?
ต่บางทีอะ ถ้าแบบเฮ้ยเราตื่นเต้นต้องเจอตลอดเวลาแบบเนี้ยเอออันเนี้ยบางทีเป็นความหลง
So I have
นะคะ
because what is the login
Brilliant idea ก็คือไอเดียความคิดต่างๆมากมายคนที่เข้ามาต้องทำให้คุณฉลาดขึ้นนะคะไม่ใช่แบบเข้ามาแล้ว
credentials? Check that, right? That's the
แบบเก็บกดกดดันแล้วก็แบบว่าดูไม่ฉลาดลงแบบนี้มันก็ไม่ใช่เนาะแล้วก็ได้ไพ่
that's the argument, right? Policy. Yeah.
overcoming difficulties ก็คือสิ่งที่คุณเจอที่มันไม่ดีอ่ะมันผ่านมาแล้วที่มันโหดร้ายมันแบบไม่ดีสุดๆเนี่ยมันผ่านไปแล้ว
Is there well
จังหวะนี้
well because like look it says cancellation documents have been
จริงๆเป็นสิ่งที่ดีขึ้นแล้ว ในชีวิตหลังจากนี้เนาะ
your
โอเคถ้าใครถามถึงคนโสดนะคะ
I forward this to you.
ลองเปิดใจให้ คนที่เป็น
Please review the notices under the document tab at,
ธาตุลมเมถุนตุลกุม ตุลกุมนะโดยเฉพาะกุมค่อนข้างชัด
you know, and then I pressed on this, whatever
นะคะ แล้วก็ธาตุดินก็กันย์พฤษภมังกรได้ หรือจะเป็นลมเมถุน ตุลกุมเมื่อกี้บอกไปแล้ว
Type tap, agency, username, password.
ไฟเมษสิงห์ธนูสิงห์ชัดคนเก่าๆวนกลับ
What is my username and password?
มา
How do I use?
แต่แจ้งว่าที่มันชัดมากๆ น่าจะเป็นคนธาตุลมก็คือเป็นกุมนะคะ
So,
คนโสด abundance นะคะ เปิดใจอ่ะ ที่บอกไปสำหรับชาวมังกร สิ่งที่อยากบอกก็คือแบบคุณหัดเดทอ่ะ คุณหัดจีบ คุณหัดอ่อยให้เป็นอ่ะ
got it.
เออ หัดอ่อยบ้างอะไร บ้าง อย่าแบบ
Okay, so but right now the Jody's mailing this out the type tap from the building.
อย่าซีเรียสมากเนี้ย เออ อันนี้จะดีนะ คะ แล้วก็ คนที่ความสัมพันธ์ซับซ้อนนะ
Got it.
คะ addiction บางคนเนี่ย
And then how much was in total responsible?
เหมือนติด อะติดกับความสัมพันธ์
Because this was like the four grand, so that was included in the close?
บางทีที่บอกไป lust or love ต้องแยกให้ออก นะว่าจริงๆมันเป็นสิ่งไหนกันแน่เนี่ย
Yeah, and that was included in the close. Right.
เราไม่ได้เราอยากได้หรือเปล่า หรือว่าจริงๆเพราะว่า
Okay. All right, wonderful.
เออเราหลงคนนี้จังเลยอย่างเงี้ย
All right.
เออ ประมาณเนี้ย
Okay.
แล้ว ก็แฟนกันเป็นไง
So I have time. I have time, so there's no rush.
ได้ไพ่โบ๊ทนะคะ
Okay.
ก็ ถ้ามันไม่ดีเนี่ยมันมี moving on เกิดขึ้นก็คือไปจากตรงนี้นะ แต่ถ้าสมมติ มันดีแล้วเนี่
Well, if she mailed it out, then it should be fine, right?
ย มัน เหมือนกับ ความสัมพันธ์ก็มีโอกาสที่จะจบไปบางอย่าง คืออาจจะเป็น chapter ใหม่ของชีวิต คือเริ่มต้นใหม่ ตกลงเป็นแฟนจริงจังมั่นหมายแบบนี้ได้นะคะ
Well, I whatever.
ถ้าคนที่ แต่งงานแล้ว
I mean, it's I think three weeks.
ล่ะ ระวังการใส่หน้ากาก
Look, if we could figure out a way to close, <laughs> I mean,
เข้าหากันนิดนึงเนาะ มีโอกาสอยู่นะคะ โดนหลอกด้วยกัน เนี่ยระวังหน่อย
like it was absurd.
ความ สัมพันธ์คนเก่าวนไหม
All right.
คนเก่าเนี่ย heartbroken นะ วนกลับมาก็จริง แต่ว่า
Perfect.
ไม่น่าที่จะจริงจังแล้วนะคะ
Okay. Perfect.
วนกลับมาก็จริง แต่ไม่น่าที่จะ ไม่น่าที่จะแบบมากลับมาคบอะ
Yeah.
มันเป็นลักษณะของการวนแต่มันทำให้เราเสียใจอะ
Yeah. Because you, because you know what's funny, Teresa, is they shut off our water yesterday.
แล้ว ก็ถ้าเป็น คนรักความ
The landlord called
สัมพันธ์ที่มีปัญหาอยู่นะคะ
canceled the water,
ตรงนี้น่าจะ
and it, and they were closed for the holiday weekend, so there was no way to go, right?
แก้ไขได้อยู่นะ ชายรักชายค่ะ Ex ก็คือ break up separation ต้องระวังนิดนึง
Yeah, he just went ahead and canceled it, right?
เนาะ แล้วก็หญิงรัก หญิงนะคะตรงนี้ได้
And so we had no water, and then I went down there to Riviera Beach or whatever.
ไพ่ มีความสุขเพิ่มมาก ขึ้นได้นะคะ
By the way, I think, you know, you have to go through
กับคู่ของคุณหรือกับตัวคุณเองก็แล้วแต่
just to get from your water.
ก็ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ เสียงดังนิด
You have to go through the,
นึงคือห้องที่แจงอัดเนี่ยมันเป็น ห้องแคบๆนะคะ
you know,
เพราะ ฉะนั้นก็ต้อง
like a screening thing, you know, to where you know, take everything out of your pockets and everything.
ขออภัยด้วยถ้าแบบมี เสียงซ้ำซ้อนกันนะ ก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ใคร ชอบไม่ชอบยังไง
And then they have two two sleeping guards there, and then the woman is behind all the
ฝากกดไลค์กดแชร์คอม เมนต์ให้แจงได้นะ คะ ขอบคุณ ค่ะ สวัสดีค่ะ